โอเค ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับ Non Nori เองนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับการประกาศผลตอบคำถาม ตอบคำถาม100 sub นั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ใครที่คอมเมนต์บ้างเลยเนาะ โอเค คลิปเลย โอเค หยุดไว้ <laughs> หยุดไว้ อาจจะไม่เห็น cursor เมาส์นะคะ เพราะว่า อัดด้วย Camtasia เนาะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอเค ว้าย กดอะไรเนี่ย โอเคจ้ะ หยุดไว้ หยุดไว้เลย อันนี้อัดอยู่ใช่ไหม โอเค อัดอยู่เนาะ โอเค ก็มาดูกันเลยแล้วกันเนาะ ก็มีกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย งองูนะ ก็กอไก่ก็จะเป็นกิปุริ แล้วก็คีเบโซละ อนิเมะแคทเกมมิ่ง มิสเตอร์ฮาร์ล็อกเกอร์ แล้วก็ KN Crazy นั่นเองเนาะ โอเค เรามาดูคนแรกกันเลย Memory Station นะคะ เขาตอบว่า Hard Locker เนาะ แล้วก็ คุณจะไม่ขออ่านชื่อแล้วกันนะจ๊ะ กอไก่ แล้วก็แปะ ID Line ไว้ด้วย โอเคค่ะ ของคุณหนู BP นั่นเองนะ โอ้ย จะไปคลิกช่องมันทำไม หนังนี่ โอเค ที่คนเล่นๆนี่ มีคนรู้จัก2คน 3คน โอเค 3คน 4คนสิ โอเค ก็ กอไก่ กิปุริ 2คนเนาะ งองู KNKC 2คน <laughs> อยากจะบอกว่าไม่มีใครถูกเลย เอ๊ะ งองู งองู โอเค ถูกแล้ว ไม่มีใครถูกเลยจริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวจะบอกคำตอบให้ก็ได้ ก็คือ ขอไข่นั่นเองนะ คีเบลโซระ ACG แล้วก็ถ้าจะเรียงลำดับนะ ก็เป็น คีเบโซระ กิปูริ KN Crazy แล้วก็มิสเตอร์ฮาร์ล็อกเกอร์นะ เป็นอันดับสุดท้ายเลย พี่เอกของเรานั่นเองนะ เป็นอันดับสุดท้ายเลย เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้จักไง ตอนที่รู้จักนะ caster ก็ประมาณ เอาเป็นยังไงดีอะ ประมาณปีที่ Tomb Raider ออกภาคแรกอะ ไม่ใช่สิ Tomb Raider ภาค reboot อะ 2013 อะนะ ก็รู้จักนัก caster แรกๆก็ตอนนั้นแหละ เนาะ ก็คำตอบก็คือ ขอไข่นะจ๊ะ โอเค ก็ขอขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะคะ ทั้ง กี่คนวะเนี่ย 4-5 คนนะ ก็ขอบคุณมากนะจ๊ะ มีคน ก็มียังไงก็มีคนเล่นนะเนาะ โอเค ก็ สำหรับสติกเกอร์ไลน์100เหรียญก็ไม่มีใครได้เนาะ ก็เสียใจกันด้วยนะจ๊ะ โอเค ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันเนาะ ใครไม่ได้ก็อย่าเสียใจไปนะ เดี๋ยวมีกิจกรรมมาอีกแน่นอนจ้าสำหรับคลิปนี้ล่ะ ก็ลาไปก่อนแล้วจ้ะ บ๊ายบาย